สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ต้มยำกบนะครับ สูตรภาคเหนือนะครับ เด้อ เพราะผมต้มกบไว้ประมาณ 15 นาทีแล้วครับ เครื่องปรุงก็มี ผักไฟหอมด่วน พริกลาบ พริกลาบขาด ห้ามขาดบ่แคนนะครับ เด้อ เครื่องปรุงแล้วแต่รสดีอย่างหวานไป ตามกระเทียม ว่าแล้วก็ลุยเลยครับ ง่ายครับ ลุยเลย ประหยัดไฟหน่อย ประหยัดแก๊ส <laughs> ร้อนน้ำมันฮ้อนก็ใส่กระเทียมเลยนะครับ ใส่กระเทียมเลย บ่ต้องใส่น้ำมันนักครับ เอาหมอกหอมนี่มันหอมนะครับ เร่งไฟสักหน่อยก่อน บึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ มันแน่นอน แน่นอน อีกะ เนี่ย ครัวภูธรมันเป็นลูกทุ่งน้อยนะครับ เฮาบ่ต้องเอาหื้อมันเจียวไหม้เด้อครับเด้อ หมอกหอมนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่พริกลาบ ห้ามขาดบ่แคน ตำแคนใส่แล้ว ใส่ไป ตอดเหมาะ หอมโซ่ยละ ดอก เร่งไฟแฮงไปดีกว่า อาหารภาคเหนือนะครับ ยำกบ ยำกบ ได้กินแล้วนี่ หอมแล้วนี่ ถ้าเฮาอันนี่เหมือนก็จะเหม็นไหม้ หมอกพอดี อ้าว ใส่น้ำซุปเลย ที่น้ำซุปที่เหลือที่เฮาต้มกบอะ ใส่ไป ปะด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 ะ เหมาะ แดงปะลึงแล้วนี่ หมดเลย ดอก คือเงาเครื่องเทศนี่นะ เหมาะ ต่อไปก็ใส่กบ ใส่กบที่เฮาต้มกี้ประมาณ 15 นาทีนะครับ ใส่ไปเลย ความสุกละ ก็เผ็ดฟอง นี่กินคนเดียวครับ ผมกกกินใหญ่หน่อย ถ้ากินหลายคนก็กินน้อยๆ กินน้อยๆ จิ้มมาก่อน เหมาะ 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 เอาใส่เครื่องปรุงไป ง่าย ง่ายแต๊ๆ ยำกบนะ แต่ละภาคทำเหมือนกันนะ แต่ตังภาคเหนือนี่เน้นมะแคนพอดอก ลอยฟู่ลอยฟู่มา <laughs> เหมาะ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนี่ ใส่เลย ยกไฟหอมนวล เหมาะ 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 เพราะกบมัน ถ้าต้มเหมือนมันก็จะเละนะครับ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนี่ ปรุงรสตามใจชอบ มักไผมักมัน เหมาะ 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 ยำกบครับ ยำกบ ไปส่องมาคืนนี้มาได้สามตั๋ว ช่วงนี้อันเนี่ยนะ แห่หน่อย จิ้มกำลอง อ้าย เผ็ดล้ำ เมาะ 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 จะเร่งแก๊สก่อน ธรรมชาติ ต้องใจ๋เย็นมันเด้อ อันนี้นะ แต่มันหอมเด้อ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ